ชา ปุเพกตะมนุสรันติ บัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในศาสถากัณนาอานิสงส์แห่งการบำเพ็ญกุศล เนื่องในวันสารทไทย เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา เพิ่มพูนศรัทธาปัสสทะแก่สาธุชนทั้งหลาย ผู้มีความขวนขวายใฝ่ใจในการบำเพ็ญกุศลบุญราศี อันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาต่อไป ด้วยโอกาสวันนี้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายได้ร่วมกันบำเพ็ญบุญกุศล กล่าวคือ การถวายข้าวกายศาสตร์แก่ภิกษุสงฆ์ ทั้งนี้ เพื่อที่จะอำนวยตันหิประโยชน์โสธิผล ให้แก่เราเปรตชนผู้เป็นญาติของตนเองที่ได้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อให้ได้รับกองกุศลส่วนนี้ ที่ได้อุทิศไปให้ ให้นำไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ต่อไป การทำบุญในวาระพิเศษ หรือเรียกว่า ทำบุญวันสารทไทยนี้ นับได้ว่าเป็นประเพณีนิยมของพุทธศาสนิกชน ที่ได้ปฏิบัติต่อเนื่องมาแต่โบราณกาลแล้ว ควรที่สาธุชนทั้งหลายจะรักษาไว้ เพราะการทำบุญบำเพ็ญกุศลต่างๆนั้น ต่างก็มุ่งหวังผล คือ ความสุขความเจริญแก่ตนเองทั้งนั้นในโลกนี้ และสัมปรายภพภายภาคหน้า ทานที่เราจะถวายนั้นจะสำเร็จผลตามที่มุ่งหวังปรารถนาได้นั้น ต้องประกอบด้วยเจตนาคือความตั้งใจที่แน่วแน่ในการถวายทาน เจตนานั้นมีองค์ประกอบสามประการคือ หนึ่ง ปุพเจตนา คือ เจตนาก่อนที่จะให้ทาน มีจิตใจแจ่มใสเบิกบานตั้งมั่น ปรารถนาให้ทานนั้นเป็นประณิธาน เพื่อน้อมถวายบูชาพระพุทธคุณ พระธรรมคุณ และพระสังฆคุณ สอง มุญจเจตนาคือ เจตนาในขณะที่ให้ทาน มีความตั้งใจจริงในการให้ทาน มีศรัทธาด้วยจิตใจเบิกบานผ่องใส ปรารถนาที่จะให้เกิดความสุขแก่ตนเองและเผื่อแผ่แก่สัตว์ทั้งปวง สาม อปราปรเจตนา คือ เจตนาหลังจากการให้ทาน เมื่อให้ทานแล้ว ก็มีความเอิบอิ่มใจที่ได้ให้ทาน มีปิติโสมนัสปลื้มใจกับการให้ทานที่ได้ให้แล้วนั้น หากว่าสาธุชนมีเจตนาในการให้ทานทั้งสามประการนี้แล้ว ก็จะทำให้ทานนั้นมีผลสำเร็จสมดังมโนปฏิทานทุกประการ สาธุชนทั้งหลาย ต่อไปนี้ จะขอกล่าวถึงประเพณีการทำบุญในวันสารทไทย เพื่อให้เข้าใจความหมาย และวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของการบำเพ็ญกุศลในวันสารทไทยโดยสังเขปต่อไปนี้ คำว่าศาสตร์ คำว่าศาสตร์นั้นแปลว่ายินดี หรือฤดูที่เป็นนำมาซึ่งความยินดีด้วยช่วงเทศกาลนี้อยู่ในช่วงปลายฝนและจะเข้าสู่ฤดูหนาว ซึ่งเป็นระยะเวลาที่กล้าพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ กำลังอยู่ในช่วงเจริญเติบโตเต็มที่ กำลังจะออกผลิดอกออกผลบริบูรณ์เต็มที่ ครั้นเมื่อถึงเวลาพืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายถึงแก่รอบเต็มที่แล้ว ก็ถึงเวลาที่จะเก็บเกี่ยวเพื่อความเป็นสิริมงคล จึงมีความยินดีปรีดาโสมนัสชื่นชมเป็นอย่างมาก ได้ขวนขวายทำบุญกุศล ขึ้นที่เรียกว่าวันสารทนั่นเอง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา และสังฆบูชา และที่สำคัญก็คือเพื่ออุทิศกัลยาณผล คือ ผลอันเกิดจากการให้ทานนั้น สำเร็จประโยชน์ถึงแก่ญาติสายโลหิตผู้ล่วงลับไปแล้ว ที่เคยมีอุปการะคุณแก่เราก็ดี ที่เป็นญาติมิตรเราก็ดี เป็นเพื่อนของเราก็ดี ที่ได้รับจากโลกนี้ไปแล้วก็ดี ด้วยเหตุผลที่ญาติเหล่านั้นได้เคยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้แก่เราครั้งเมื่อเรายังเป็นมนุษย์ ตลอดจนอุทิศไปให้แก่เราเปรตชนทั้งหลายที่ไม่มีญาติ รวมถึงสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งมวลด้วย ที่กล่าวมาเหล่านี้นับว่าเป็นจุดเริ่มต้น และผลสำเร็จอันจะเกิดจากการทำบุญเนื่องในวันสารทไทยนั่นเอง ในหลักการทำบุญให้ทานนั้น องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงตรัสแก่ อนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งเป็นผู้ที่มีความเลื่อมใสอย่างยิ่งในพระพุทธศาสนา ได้สละทรัพย์สมบัติของตนประมาณ แปดสิบโกฏิ บริจาคทำบุญอุทิศถวายทานในพระพุทธศาสนา จนถึงกับหมดทรัพย์สมบัติ แต่กระนั้น อนาถบิณฑิกะเศรษฐีก็หาได้รับความเลื่อมใสไม่ กลับมีความ